ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกร The Plague หรือแม่อ้วกของเรานั่นเองเนาะคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น add-on ที่โกงสุดของตัวอ้วกเลยก็ว่าได้เนาะนั่นคือผนึกสีรุ้งฮะความสามารถของมันก็ง่ายๆอะเมื่อเซอร์ปั่นไฟเสร็จเราจะได้อ้วกแดงมาเลยโดยที่ไม่ต้องไปเติมที่อ่างเนาะแต่มันแลกไปโดยที่ว่าอ้วกแดงจะอยู่กับตัวเราแค่แป๊บเดียวคือไม่ว่าจะได้จากที่ปั่นเครื่องเสร็จหรือว่าไปเติมอ้วกแดงที่อ่างมาอย่างเงี้ยคือมันจะอยู่แค่แป๊บเดียวจริงๆอะแถมเวลาเราชาร์จเดินอะเราจะเดินช้าขึ้นนิดนึงเนาะคือผมก็เลยเอามา combo กับ add-on สีม่วงชิ้นนี้เครื่องรางแห่งผู้อุทิศตัวเนาะความสามารถของมันก็จะเพิ่มเวลาของอ้วกแดงให้อยู่กับตัวเราขึ้นอีกนิดนึงเนาะโอเคครับส่วน perk ก็ตามอยู่เนาะมีธนาหรือรักตัวกลัวตายที่ยิ่งมีคนเจ็บก็ยิ่งปั่นไฟกันอื่นเนาะแล้วก็ Hack Room สำหรับถ่วงเครื่องเนาะก็กันเครื่องสองนาทีครับแล้วก็บาร์บีคิวสำหรับฟาร์มแต้มแล้วก็หาคนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go do โหตอกแลมคิน คือตาที่เซอร์มาเนี่ยแล้วก็ล็อกหลุมไปที่สิ่งปลูกสร้างหลักซึ่งด่านที่ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งปลูกสร้างหลักอยู่ไหนแต่ที่ได้ผมเจอคนละ เมื่อกี้เห็นหลังแป๊บหนึ่งอะหลังบ้านนี่นี่ไงรอยเท้า นี่จะมาจุกเด็กเลยปะเนี่ยถามจริงที่เข้าบ้านเลยเหรอหรือว่าไง น่าจะอยู่ชั้นบนแหละ ดูก่อนเนาะ แต่พวกกันหมั่นใจ <laughs> เฮ้ยน่าอยู่ในนั้นแหละแต่จังหวะนี้ขี้เกียจหาละเฮ้ยเจมีคนแค่เอาเทม อยู่นี่ อยู่ในโอ้โห หายห่วยเซ็งเว้ย ยังไม่เจอใครเลยเนี่ย อ้วกใส่เครื่องกันอะ เดี๋ยวคนมาปั่นไฟเนาะยังเก็บอ้วกแดงไว้ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้โทเทมผมแบบ เกิดห่วยมากอะดูดิ มาเกิดทำไมตรงนี้เนี่ยคือไทยผ่านไปผ่านมาก็เห็นอะ ไม่ไปเกิด ในบ้านได้ลืมในช่อง เหมือนอื่นเขาบ้างล่ะพี่ไม่มีใครปั่นไฟเลยมันเนียนใช่ไหมเนี่ย ตายละ ชิบหายละ อยู่ไหนกันวะเนี่ยคือตอนที่กั้นเครื่องหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเอ้ยนี่ไงเจอคนละ
Hello.
นี่อ่ะโหพวกนี้ใส่เนี่ยจริงด้วยอะเขาเดินแบบย่อๆเลยอะ เดี๋ยวผมเห็นนะมาดิ
Oh no.
เชเขาติดเชื้อละ งานสุดแล้วมา เฮ้ยเมื่อกี้ผมตาเคหนึ่งเลยนะ โอเคติดอ้วกละ มาเพื่อน ลงไม้เลยอ่ะ สุดเกินอย่างนี้ทันนะฮะ มาเพื่อนกดฟาดไปเลย เฮ้ยคนแรกได้ไวอยู่อะ คือได้ไวนี่ไม่ใช่นะคือเขาไม่ยอมแตะเครื่องกันอะนี่คือผมนับจากเครื่องนะอีกอย่างเซอร์ก็ยังหายรู้ผมไปเจอผมต้องไปแขวนไกลๆอะอย่าให้เขาเล่นโซนนี้อะ ฉันโทรกันนะนะยอมรู้หน่อยเนาะไม่ทันละชิบหาย <laughs> คือเอาตรงใหญ่หวังเลยกับโทเทมเกมนี้มากอะมัน มันเกิดห่วยแล้ว <laughs> ไอ้กั้นเครื่องก็ไปแล้วด้วยโอ้ผมไม่เห็นใครปั่นเลยอะ ไอ้บ้านนี้ เกินเพื่อนเกินเกินใจเย็น อันนี้เกิน เจ๊ โห ผมไม่คุมเครื่องนะโอเคผมปล่อยอะเขาติดเชื้อไปก่อน คือเป็นการบีบเขาไปล้างหน้าเนาะ ผมขึ้นไปกระทืบเครื่องดีกว่าจะเสร็จละ นี่ไงลีออนมาจับก็ติดเชื้อละ มาเพื่อน ติดเครื่องได้ติดไปผมมีอ้วกแดงอยู่แล้วมาดิ เฮ้ยลีออนคนนี้อยากจุกว่ะ แต่บ้านนี้จุกเด็กอะโอ้ยเซ็งอยู่ข้างบน เจ๊ เดี๋ยวนะไม่เสียงไอมันอยู่ใกล้ยังไง เจ๊เพื่อนนะผมมีอ้วกแดงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียง เดี๋ยว อ๋ออยู่ข้างล่าง นี่ไงเพื่อน แหมมีอ้วกแดงนะ ตอนนี้เสร็จของแล้วโคตรสุด อยู่ข้างบนอะมาเด ไม่น่าทันอะมาเด ลง ไม่ลงว่ะ เขาจะบนต่ออะ เดี๋ยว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 โอ้โหไม่ทันเกินคือด่านนี้เป็นจุกเด็กอะมันยากมาก นะอ้วกแดงผมยังเหลืออยู่นะ เดินให้ชิดๆก้นเข้าไปก่อนเนาะ ไม่ทันอะ เกินว่ะเดี๋ยวนะ โอ้จุกเด็กเปิดด้วยชิบหายมาก ทันไหมทันไหมขอนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึงไอ้ทันอยู่ <laughs> คือหยดสุดท้ายด้วยนะโอเค มาเพื่อนปั่นได้ปั่นไปเครื่องกันแหละ ไม่ได้ห่วงอะไรแต่ตอนนี้ผมเพิ่งปั่นได้ ไม่ใช่ปั่นเด็กเพิ่งแขวนได้แบบสองคนเองเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นเนียแถวเนี้ยเชไปไล่เครื่องดีกว่าน่าจะอยู่บ้านใต้ดินแหละ มีคนล้างข้างใต้นะแสดงว่าต้องมีคนอยู่ข้างล่างอะเจ๊ นี่ไงเห็นปะ เอาไฟกัน นี่จะมาตั้นตู้เนี่ยครับ <laughs> คือตู้มันขึ้นแบบออร่าเน่าเหมือนกันยังจะฝืนเข้าอยู่นะ คือเป็นใครก็เห็นอะ ไอ้เนียคนนั้น ยอดว่ะ กล้าช่วยเลย ไอ้ชิบหายละเครื่องเลยสองเครื่องแล้ว ไอ้มีคนวิ่งมา ข้างหลังเนี้ย มาดิขึ้นมาต้อง ค่อยๆฝึกดูก่อนนะ ตอนนี้เขาแบบปั่นไฟเซียนทุกคนอะ นี่บนไปช่วยเพื่อนใช่ไหมเนี่ยหรือไงหรือว่าลงไปปั่นไฟน่าลงไปปั่นไฟแหละนี่ไง ได้ยินเสียงนะ น่ายังดุงล่างอะ นี่ไง โอเคเจ็บไปกัน จะขึ้นหรอปะ ไม่ใช่เอาวะ วิ่งขึ้นมาเฉย เฮ้มาตอนนี้เรายังแบบมีโควต้ากับเครื่องอะไรอีกสองครั้งนะ แต่โควต้ากับอ่างเนี่ยผมไม่รู้แหละผมล้างแล้ว มาผมเปิดอ้วกแดงแล้วเครื่องนี้ก็ทืบก่อนเนาะใกล้เสร็จแล้ว โอเคเติมเลยอ้วกแดงกันแหละ ต้องไปสดมาหรอก นี่มีคน มีคนไอ เขาจะตันตู้มนะ เฮ้ยเดี๋ยว ได้ไง เขาจะแทงหลังอะปล่อยกัน ถามจริง โอ้ยก็ได้วะ รำคาญละ เฮ้ยมาจะแทงก็แทงไป เอาให้ตายเลยมา ไอ้ล้างหน้าก็รัวๆว่ะ มาผมง้างแหละง้างแบบแต่เนิ่นๆเลยมา เอ้ยโหไม่โดนไม่โดนเลยชิบหายละเขาวิ่งลง safe zone แล้วไม่ไปแล้วนะ น่าจะลงห้อง นี่ปะ เจ๊ไม่เลย ทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ย ให้ตาย เฮ้ยล้างหน้าก็รัวๆเลยว่ะไม่รู้ไปปั่นกันอยู่ไหนอะด่านนี้แบบโคตรจะกว้าง และจุกเด็กแบบมหาศาลมากอะ เครื่องนี้ปะเนี่ยนี่ไงเห็นออร่าเน่าอยู่อะ ไอ้ปั่นเพลินๆเลยใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยนึกว่าจะไม่โดดละไล่ต่อเลยมา อ้วกแดงเหลืออยู่อะนี่แหละ เครื่องไว้ก่อนอะช่างมันแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเจ็บ ไม่ใช่ ผมหลอนเลยเนี่ยเอ๊ะกลับไปหาฟูมินดีกว่า อะไรเนี่ยโดดลงมาเฉย ถามจริงเพื่อน คนนี้ตายแล้วเอาคนนี้ตายดีกว่า ใจเย็นเพื่อน เขาแตะเครื่องไปแล้วไม่มีแทงหลังหรอก มา ซ้ำเลยแล้วกันนะ ไม่ได้กลัวเลยหรอกเอ๊ะแล้วกลับไปหาฟูมินนะ ไอ้พวกนั้นแบบไปปั่นอยู่บ้านใต้ดิน โอ้ปั่นจนเสร็จด้วยนะหมาลีออน อ้วกแดงชุดหนึ่งกันมา มาเพื่อนจะวนไหม เอ๊ะไปหาฟูมินต่ออะ ไม่รู้วิ่งไปไหนละ ยังอยู่นี่เลย <laughs> ฮิฮิว้าว้า นะเอาไปเลออนดีกว่าแล้วก็ไปหา เจนเนาะทันไปเนี่ยคือถ้าเปิดประตูออกไปผมจะไม่แปลกใจเลยนะ เจ๊นี่ไงเปิดประตูอยู่นี่ผมบีบเขาออกไปเลย ออกเด้ ไม่ออกว่ะ ไอ้เซียนเกิน คือนี่คือแบบจะมาวัดใจช่วยเพื่อนใช่ไหมเนี่ย โอเคเขาเจ็บนะ บีบเขาออกแล้ว ไล่เขาออกนะไม่งั้นเป็นตัวปัญหา ทันปะ ทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันนะ <laughs> พวกนี้ โซซัมโซเซียนกัน ก็ถือว่าเป็นอีโก้ของเขานะที่เขา ไม่ยอมออกประตู เฟิงหมินที่ผมไม่เคยแขวนเขาเลยอะ คือแบบสายเนียนมากอะแหมเพื่อน ไหนเนี่ย โอ้โห นี่คือถ้าไม่ได้ยินเสียงไอเนี่ยไม่รู้นะอยู่ไหนเนี่ยก็ เป็นการจบที่แบบ จดเกรนะแต่ก็ <laughs> ก็ได้อยู่ เฮ้ยมันเหนื่อยเล่นเล่นตัวอ้วกเลย คือไม่เคยบอกว่าผีตัวนี้แบบแรงเอที่ผมเถียงแบบขาดใจอะผมว่าอยู่ประมาณแบบไม่ C ก็ B อะถ้าไม่มี add-on นะ นี่ขนาดมี add-on แล้วแบบยังไม่รักเลขนาดเนี้ยหรือว่าผมเจอด่านแย่ไปเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันนะก็ เก็บสีได้อยู่ หลุมไม่เจอด้วยเนี่ยประเด็น ช่างมันแล้วกันหายเฉยช่างมันเถอะ มันล็อกจริงสร้างหลักไม่ใช่เหรอคือด่านนี้ไม่รู้อันไหนหลักอันไหนหลักในรองคือบ้านใหญ่ทุกอันอะ <laughs> โอ้ดูแรงดิโหคือ <laughs> จีผมเอาด่ากันละใช่ไหมช่างมันนะไปก็ด่ากันไปไม่ด่าผมละก็ดีแล้ว โอเค <laughs> อย่างน้อยตานี้ก็ได้ด่านฟาร์มอะ มันก็ไม่กวนตีนมันด่านเมื่อกี้แล้วจุกเด็กแบบมหาศาลอะโอเคตานี้ผมเกิดไกลอยู่นะคือ กั้นเครื่องมาเลยโอเคไปกั้นอยู่ฝั่งเดียวกันเลย <laughs> เดินเลาะบ้านใหญ่มาก่อนนะ เฮ้ยนกบินนกบินอย่างนั้นอะ มาเพื่อน ไหนเนี่ยผมไม่เห็นรอยเท้าอะ ยังอยู่ในนี้ปะเนี่ย คือนกยังบินอยู่เลยอันนั้นคืออะไรโดดเรียกอะคือวอนแบบอยากจุกมากเหมือนกันเอ๊ะหาคนไม่เจอละช่างมันแล้วกันนี่โดดบ้านเล็กแบบโดดเรียกเลยอะ <laughs> คือเขาอยากจุกมากอะเฮ้ยไม่ต้องไปสนเนาะ ก็เดินหาคนที่ไม่พร้อมจุกไปฮะ เฮ้ยโอ้โหนี่สามคน เยอะมาก โอเคถ้าเราเจอคนเยอะอย่างนี้ก็ไล่คนต่อเลยให้เขาติดเชื้อไปก่อน มองหลังไหม เฮ้ยมองหลังด้วยว่ะ สี่คนแล้วเห็นหมดแล้ว เฮ้ยนี่คนหนึ่ง นี่ไง ชาร์จเลย โปรยอ้วกหน่อยเฮ้ย ยังอยู่นั่นอยู่เลยเด้อ มาเพื่อน ยังอยู่นั่นอยู่เลยโดนอ้วกกันนะเพื่อน เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องไงชี้หน้าหาเรื่องไง เอ๊ะเขาเจ็บไปก่อนนะ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะเขาน่าจะยังแบบรวมก๊กรวมกวนปั่นไฟกันอยู่อะนี่ไงเฟิงหมิน เกินนะเพื่อนเกินว่ะตัดหน้าไหม <laughs> ตอนนี้เราติดเชื้อสี่คนแล้ว มาอ้วกเต็มเลยมาไหนละ อัดตูดไปเลยเอ้ยติดเชื้ออย่างไวคนนี้ ฟาดเฮ้ยตายยากโอ้โคตรสวย ไอ้พวกนี้มันเซียนพังประตูนะ เอาไปกันคนจุกเด็กเนาะ นี่ไงคนนี้แหละคนนี้มันเซียนนะ เห็นไหมตอนนี้คือติดเชื้อโคตรไวอะถ้าเราแบบ เจอคนไวอย่างเงี้ยเฮ้ยมาอ้วกแดงสุดยอดเพื่อน ไหนเพื่อนมา เฮ้ยมาใครจุกได้ เฮ้ยผมเอารถมาลองมาเนี่ยผมไม่เห็นใครเลย เฮ้ยอะไรฮะ แขวนห้องงูจินเลยกันมา ล้มใกล้อย่างเงี้ย โอ้มีคนอยู่บ้านเล็กอะน่าจะโดดรอด้วย เฮ้ยล้างหน้าเลยเหรอสุดเกิน เพิ่งต้นเกมเลยกัน นี่ไงมีกำลังมีคนล้างหน้าคนที่สองอะแล้วมีคนกำลังคุยกล่องเพลินนะ โอ้โห คนนี้ใครเนี่ยลุงเอส ลุงเอสแบบล้างหน้าไวมากอะ ช่วงนี้มันต้องแบบ รักษาสุขภาพหน้านะ โอ้โหไม่โดน ทันไหมเนี่ยอีกจึงเดียว ทันไหมทันไหม ปล่อยก่อนปล่อยอ้วกปล่อยอ้วก <laughs> ไม่เอาอะไรไปโดนล่ะให้ตาย จะเอ๋เพื่อนมุนวอลมา หนึ่งเอเอ๋เฮ้ยเขาติดเชื้อ จากไหนวะเนี่ย น่าจะจากเครื่องวะคือไม่รู้แหละแขวนเลย มีใครปั่นไฟไหม โอเคไม่มีใครปั่นไฟอะเราเติมอ้วกแดงกันดีกว่านะมาเพื่อนนี่ใครไปช่วยนะน่าจะเป็นเคสช่วยอะเพราะว่าเมกไม่ได้ติดเชื้อเนาะ มาเติมเลยไหม มันต้องไปสดมาหรอก <laughs> ก็อย่างบอกนะถ้าต้นเกมเราแบบติดอ้วกก็ได้เยอะ ไลฟ์เกมสบายนะผิดรอยอะ หายเฉย ห่วย นี่ไงรอยเท้า ได้ยินเสียงอะ เอ๊ะ หมาเพื่อน จะวนไหนเนี่ยวนไม้ปะ เฮ้ยตายยาก สวยเกิน มาเอาอะไรไปจุกถามจริงมา เฉ ท่านี้เขาล้างหน้ากันรัวเลยอะล้างอะไรอีกนะเฮ้ยเอาว่ะล้างหน้าโคตรสุด ถือว่าโอเคเราให้ เคสคนนี้เป็นพาหะไปเนาะเราก็จะได้แบบ กระจายอุเชื้อได้ต่อไปนะเวลามีใครมาช่วยอะมาเพื่อน เติมอ้วกแดงต่อเลยอะสุดเกินมา คือตัวอ้วกอะมันจะน่ากลัวมากถ้าแบบมีคนแบบล้างหน้ารัวอย่างเงี้ย แต่เอาจริงผมเขียนผมเพียงขัดใจเลยว่าถ้าตัวนี้แรงเออย่างเงี้ย โอ้โหอะไรเนี่ยไม่โดนเฉย S เอา S ดีกว่าที่ลงปัดเปลี่ยวหัวใจ เฮ้ยโดดนึกว่าไม่โดดแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงมีคนวิ่งเข้ามาเล็ก ดักหน้าปากซอยก่อนนะ เอ๋เพื่อน เฮ้ยโหเฟิงหมินสุดยอดว่ะ เฮ้ยวิ่งรอบยาวด้วยเนี่ยนี่ทันนะ เฮ้ยไม่ทันอยู่อ่ะนึกว่าไม่โดดแล้วนะโดนสะเก็ดเฉย รอตันหน้าไหม ไม่ เฮ้ยวิ่งยาวว่ะอย่างนี้ได้นะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะน่ะคือโอ้โหสะเก็ดโดนหลังไปแล้ว เอ้ยโอ้ไม่ทันละ อือไม่ทัน ไม่เป็นไรอะ <laughs> ไม่ทันไม่เป็นไร ก็น่าไม่เอาทีอะพอจุกได้อยู่รอกัน เฮ้ยโดดจริงเหรอเฮ้ยพวกนี้ เฮ้ยผมไฟทันแล้วนะเมื่อกี้ จะวนไหนต่อเพื่อน เฮ้ยโอ้โหนี่หลอกโดด นี่บัลลันขึ้นละในทันละรอบนี้คนนี้ตายยากนะจำได้อยู่ มาตายยากเลยเพื่อนไม่ยิงไม้แล้ว เฮ้ฟาดด้วยกันเครื่องข้าง เฮ้ยเกินนะเพื่อนเอสของเอสนี่ตายแล้ว ผมก็จะเชื้อทันทำไหมเนี่ย ไม่ต้องลองกระจายเชื้อด้วยก่อนเนาะ เฮ้ยโดนหน่อยเออสักจึงหนึ่งก็ยังดีอะ อีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> โอ้โหแค่นั้นก็พอละ แขวนเฟิงต่อเลยฮะ บีบไปเข้าไปล้างหน้าเนาะเราจะได้มีอ้วกแดงเล่นเยอะๆ เครื่องโอ้โหเครื่องต้องลงนานนะใกล้เสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ ไหนละอะไรคนนี้ดีกว่า จะฝืนปั่นให้เพื่อนเฮ้ยเงียบเลยอะไรเนี่ยทำไมเงียบอย่างเงี้ยมาให้เงียบอย่างงี้ผมเติมอ้วกแดงดีกว่า มา อ้วกเยอะสักอย่าง แบบ everywhere อ่างไหนก็เดินกันหมด <laughs> มีเข้าลงนาปะ เจ๊เอ๋ ไม่วิ่งฉีกแมทเทพปะเนี่ย นี่ไงเห็นละแมทแมทเทพจริงด้วย นี่จะล้างหน้าว่ะไม่ยอมเอ้ยกระจายฝนหน่อย <laughs> เอาอะไรไปโดนเลยครับจริง นี่จะแทงหลังอะโอเคปล่อยก่อนเนาะ นี่ผมไม่ยอมไม่แทงอะ เฮ้ยปั่นไฟสุดเกินนี่อะไรเนี่ย ปั่นระเบิดโหใจเย็นเพื่อน โหตายยากยอดเลยว่ะ มาเพื่อน วิ่งอ้อมหลัง อ้อมยาวเลย เฮ้ยล้างหน้ากันรัวๆสุดเกินเพื่อน โอเค กลับไปแขวนเมกเนาะ เฮ้ยมีคนมาดึงเห็นเงาอยู่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวหลอนไปเอง ไม่ได้หลอนเอาอะไรไปหลอนล่ะ วนไหมวนต่อไหม ไอ้โอ้วะไม่อะ เฮ้ยโอ๊ยไม่เจออะไรเดี๋ยวไม่ถึง ตลก เอ้ยมา เอ้ยโอ้โหไม่โดนเลยชิบหายแล้ว ไม่ต้องโดนแล้วนะโอเค ผมหาเฟิงไม่เจอนี่ไงโอ้โหดึงกันทั่วหน้าเลยวะ เอ๊ะ ผมเอาวันนี้ดีกว่า แล้วก็กลับไปอุ้มเจก็ไม่น่าเสียหายเลย เจเอเพื่อน แล้วก็แวะเติมโอแดงทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน <laughs> เฮ้ยลุงเอ็นนี่ก็ตายนะ ไปแขวนลุงเอ็นดีกว่า เฮ้ยมีคนมาแตะเพื่อน เกินว่ะทันไหมเนี่ย ไม่ทันเอาอะไรไปทันล่ะ ว่าแต่ลุงเอสอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง โอเค เอาลุงเอสให้ตายเนาะ มาเพื่อนสองคนกันหนึ่งเครื่องอะ เฮ้ยยังจะมาบล็อกให้เพื่อนหน่อย ล้างหน้า มันไม่ได้ล้างเร็วขนาดนั้นนะใจเย็นใจเย็นสู โอ้โหนี่ยังไม่ตายดีกว่าลืม เอ๊ะ นี่หลังเนี้ยเสียงไอ้ชัดเจนมาก เฮ้ยไม่โดนมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นโอ้โหให้ตายคือเอาตรงผมก็ไม่เล่นแบบอ้วกเสียอะไรขนาดนั้นอะ แค่แบบพอเล่นได้เนาะ เฮ้ยสุดยอด จะเห็นฝรั่งเขาเล่นกันคือเขาจะชาร์จแบบไม่สุดนะแบบชาร์จนิดเดียวอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาวะ มีคนล้างอะ ไวเกิน ใช้เวลาคนเจ็บเนาะมีเฟิงมีอยู่ในแม่เทพเนี่ย เวลายังพอเหลืออยู่ เฮ้ยรอยเลือดยาวเลย ไหนละเฮ้ยวิ่งยาว โอเคแม่เดียวทีได้ปะเนี่ย คือแบบหมั่นไส้อันนี้เป็นการส่วนตัวมากอะ เฮ้ยตายยาก ตายยากโคตรแม่น ไม่น่าทันละทันไหม เฮ้ยทันอยู่ นิดนึงก็เอาอะ <laughs> เอ๊ะไอ้ไอ้นะเอสไปแตะเพื่ออะไรเขาติดเชื้อเห็นปะแม่ก็เล่นแบบ หันซ้ายหันซ้ายไปก่อนเนาะ เฮ้ยล้างหน้า ล้างหน้าอย่างเดียวเลยเหรอ สุดว่า <laughs> ก็ไม่แปลกใจเขาเหลือสองคนละถ้าจะล้างหน้าก็ไม่แปลก เราก็ได้อ้วกแดงเล่นรัวๆไหนเนี่ย ไปวิ่งยาวหลังแม่เทพเนี่ย จะเอ๋เป็น ออกหน้าต่างมาละมึงเอสโห พวกนี้เขาเล่นเป็นกันทุกคนเลยบางเนี่ยไอ้ตาย โคตรสุดล้มไหมซ้ายขวาป่ะ ไอ้ไม่ล้ม อะไรเดี๋ยถามจริง ตัวเองก็แบบติดเชื้อไปนะไม่ยอมล้มไม้เฉย ไล่ต่อยเนาะ จะเอ๋โอ้โหคนนี้วิ่งยาวเลย เฮ้ เฮ้ยเอาออกเลยจิบหายละ เฮ้ คนนี้เหมือนเขาจะออกให้เพื่อนนะเนี่ย คือเพื่อนเอาแบบแผนที่มาคือคนเพิ่มลงหลุมแน่นอนอะแต่ไม่ทันอะเขาออกช้ากัน วกใส่ทีหนึ่งได้ไหมหมั่นไส้อี ทีนึงอีกทีนึง เหี้ย ไอ้โคตรน่ารังเกียจอะคือ <laughs> ตานี้ก็แบบ เก็บซีแบบรักเลอีกตาหนึ่งโว้ย คือแค่บอกเรื่องเอเลยคงเพียงขาดใจอ่ะมันก็ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้นแต่มันก็เล่นสนุกนะตัวเนี้ยโอเคเป็น ก็ จีจีผม